สวัสดีค่ะครูเมลี่มาแล้วนะคะ วันนี้เป็น challenge วันที่ 6 นะคะ ของการใช้ AgeLocBoost ทำหน้าแค่ครึ่งหน้านะคะ โอเค เดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยนะคะ บีบทรีทเมนต์นะคะ เหมือนเคยเลย 3 ปั๊มนะคะ อยาก boost ตรงไหนนะ จัดไปตรงนั้นเลยนะคะ นี่ โอเค เอาอีกแล้ว โอเคนะคะ เครื่องเขาจะดังแบบนี้นะคะ ทุกคนสำหรับใครนะที่ได้เครื่องไปนะคะ เวลาบูตผิวหน้า เขาจะสั่นแบบนี้นะคะหน้าชุ่มชื่นมากเลยนะคะ ตื่นเช้ามาฉ่ำวาวค่ะ ข้างที่ทำนะคะ ความชัดเจนเลยคือหน้าชุ่มชื่นนะคะ ฉ่ำโกลว์นี่เป็นเครื่องมือแพทย์นะคะ เราสามารถใช้ที่บ้านได้เลยนะคะ ไม่อันตราย ใครที่ได้เครื่องไปนะคะ มีรับประกันด้วย 1 ปีนะ แต่ว่าอย่าทำตกนะคะ ตกพื้นไม่ได้นะ ไม่ได้อยู่ในประกันค่ะ นี่ กระนะคะ กระจงออกไปค่ะ ครบ 7 วันแล้วมาดูกันนะคะว่ากระของครูเมลี่จะเป็นยังไงบ้าง ผิวหน้าเป็นยังไงบ้างนะคะ อะไรที่เป็นความสวยความงามนะ ครูเมลี่ก็พลาดไม่ได้นะคะ เป็นคนที่แบบว่าทำงานตากแดดเนาะ ทำธุรกิจโฮมสเตย์ค่ะ ก็ต้องแบบว่าดูแลผิวหน้าเป็นพิเศษหน่อยโอเค จะเสร็จแล้วนะคะ อันนี้ทำ2รอบเลยนะ ทำ2รอบเลย โอเค นะคะ เสร็จเรียบร้อยค่ะ นี่คือเครื่องเขาปิดอัตโนมัตินะคะ โอเค นะ อันนี้คือแห้งมากเลยทุกคนนะ ไม่ได้ทำทั้ง7วันคือแห้งเลย เนาะ แต่อันนี้แบบตื่นเช้ามาฉ่ำนะคะ ฉ่ำโกลนะคะ มีน้ำมีนวลนะคะ โอเค เดี๋ยวมารีวิวให้ดูนะคะ โอเคไปแล้วค่ะ ขอให้ทุกคนสุขภาพดีนะคะ ดูแลสุขภาพด้วยนะคะ โอเคค่ะ